จะเย็นแล้วจะกลับบ้านละ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเล่นเครื่องเล่น
อ้าว
ในหน้าโจร
ไม่กูดูคลิปทุกอันมึงจะต้องม้วนมือก่อนพูดทุกครั้งเลย
คู่หลัง
มันเป็นคอนเซ็ปต์ไหม
เรื่องเป็นคอนเสิร์ตเป็นเอกลักษณ์
บรรยายหน่อยเร็ว โอ้น่ารักว่ะ
เราจะมาเล่นเครื่องเล่นวันนี้จริงๆเรามาตั้งแต่เช้าครับแต่ว่าสีตากล้องผมมันเมาพี่ เมาแม่งแบตก็ไม่ชาร์จ
วิญญาณต้องเข้าร่าง
เลยต้องมาถ่ายตอนเย็นจริงๆเรามาตั้งแต่เช้าแล้วมาที่ดิสนีย์ซี เราเล่นเครื่องเล่นมาแล้วสามอย่างแล้วครับวันนี้เราเล่นอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ อย่างแรกนี่
เอ่อ
Tower
Terror Tower of Terror
ไทย
of Terror แล้วก็
Journey
อะไรนะ
to the Center of
ครับและนี่คือชิ้นที่3ที่เราจะเล่นนั่นคือ
พี่ติ๊ก
เขาแสดงจากข้างในไง
สามสี่
อ๋อเมื่อสักครู่นี้เห็นเฮอร์คิวลิสไหมฮะไม่เห็น
ไม่
เฮอร์คิวลิส
ช้าไปเฮอร์คิวลิส เขามาโชว์ตัวระหว่างพักการแสดงจากข้างใน เขาจะมาโชว์ตัววิ่งข้างนอกอย่างที่เช่นตุ๊กตาพวกนี้ฮะมัสคอตพวกนี้ก็เช่นกัน
อะไรนะตุ๊กตาอะไรนะ
มัสคอตมัสคอต มัสคอตครับมัสคอต
เอามาสคอตก็ยังได้มาสคอตก็ยังได้
วันนี้ก็คือเขาจะแสดงอยู่ข้างในแล้วตอนนี้ที่เป็นช่วงเบรกของเขาก็จะออกมาโชว์ตัวข้างนอก นะครับผมเราสามารถถ่ายรูปเล่นกับเขาได้
อืม คล้ายๆเหมือนที่ไออากาซ่าใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้นครับเราสามารถถ่ายรูปเล่นกับเขาได้ ขอถ่ายทีนะฮะยังไม่ได้ถ่ายเลยมาเนี่ย หนีกูไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีแต่คนหนีกู
หลังจากถ่าย
ถึงไงเหรอ
วันนี้เขาหมดแรงแล้วครับ
เฮ้ยนี่ถ่ายตรงนี้สวยแสงสวยมากนี่
เนี่ย แสงสวยมาก
หน้าอย่างนี้ดิหันหน้ามานี่
เอาชี้มึงชี้มาดิ
ไหนอ่ะ
เอานิ้วมึงอ่ะ
ครับเรามาถึงแล้วครับชินกุกุ
ยอดใช้มึงใช้ไป 2,300 เหรอ
ไอชินกุกุ
ชินจูกุ
ไอ้เหี้ย
กัด
วิดีโอนี้แม่งห้ามเผยแพร่เลย
ดูเฉพาะภายใน หัว
อ้าวชี้
อะไรวะชินกุวะ อะไรวะ มาถึงแล้วครับผมชินกุกุ
ชินจูกุ
ชินจูกุ ย่านช้อปปิ้งของคนญี่ปุ่นนะครับ เป็นที่แรกๆที่คนไทยจะต้องมาที่นี่นะครับผม เฮ้ยมึงถ่ายตึกเอ้ยจริงๆมันจะต้องมีตึกนี้มันมีแสงไฟเยอะ
ไป โอ้มาลาย อ้าวอธิบายด้วย
จริงๆอ่ะจริงๆมันต้องยืนตรงกลางนะเว้ยเฮีย
อธิบายเดี๋ยวอธิบาย
นี่ครับผมคนญี่ปุ่นข้ามถนนครับ
แม่งพันกันมั่วไปหมดเลยไม่หยุดพร้อมกันหมดเลยเนี่ย
จริงๆต้องยืนตรงกลางเนี่ยแล้ว ก็ถ่ายวนตรงกลางเนี้ยเนาะ
เอาดิ
ก็ถ่าย
มันไปหมดแล้วอ่ะ